เลขทดลองออกเลขหน้าสามตัวงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทดลองออกครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก หก สอง หก หก สอง หก เลขหน้าสามตัว ครั้งที่สองงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขทดลองออก เลขที่ออก ห้า ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม ต่อไปเป็นเลขท้ายสามตัวนะครับซึ่งจะออกสองรางวัล เลขท้ายสามตัวทดลองออกครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด สอง ต่อไปเป็นเลขท้ายสามตัวทดลองออกครั้งที่สองซึ่งก็จะเป็นครั้งสุดท้ายของงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เลขท้ายสามตัวทดลองออกครั้งที่สองเลขที่ออก เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า ต่อไปเป็นเลขท้ายสองตัวนะครับเลขท้ายสองตัวมีหนึ่งรางวัล เลขท้ายสองตัวทดลองออก เลขที่ออก สี่ ห้า ฟัง ฟังอีกครั้งนะครับ เลขท้ายสองตัวที่ออก สี่ ห้า นะครับต่อไปเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่งเลขทดลองออกงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก ห้า หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด